รถเข้าใหม่จ้า มีสี่สิบห้าสิบจ้า เข้าใหม่สดๆเลยจ้า ห้าสิบบุ้งกีก็มีจ้า แล้วก็ห้าสิบขีบ เรียงอยู่นี่เป็นรถเข้ามาใหม่ยังบ่ได้ล้างเลยเด้อจ้า แอล สี่ศูนย์ สนใจคันใดทักได้เด้อจ้า แฟนเขาเด้อผู้สาวบ่อาย สนใจคันใดทักได้เด้อจ้า